ไปดูเรื่องของการจับกุมขบวนการลักรถกันบ้างนะจริงๆจะบอกว่ารักรถชาวบ้านเขารักรถชาวบ้านก็เลยไปลักรถมาเลยนะครับที่ทางด้านตำรวจทหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจากสุพรรณบุรีนั่นแหละครับประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่างทองนำกำลังไปบุกบ้านของไปค้นบ้านสาวๆที่จังหวัดอ่างทองนะครับหลังจากที่แก๊งผู้ต้องหาลักรถเองเนี่ยเขาให้การซัดทอดนะว่ามีส่วนพัวพันกับขบวนการลักรถตรงนี้ด้วยนะครับโดยพันตำรวจโทสราวุธพาตนันสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าชุดปฏิบัติการยุทธการมณฑลฐานบกที่
ค่ะ
17 ปลัดอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับแล้วก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ประสานกับทางด้านพันตำรวจเอกพิพัฒน์พลเจริญพรนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสวงหาอำเภอจังหวัดอ่างทองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสนที่กำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านนางสาวน้ำฝนยินดีอันนี้อายุ 37 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 3 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง หลังจากที่ได้จับกุมผู้ต้องหาคดีลักรถจักรยานยนต์ ในขณะที่กำลังตั้งด่านจุดตรวจความมั่นคงเพื่อความสงบเรียบร้อย แล้วก็ไปตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายตามนโยบายของรัฐบาลนะ แล้วก็คสช.ที่บริเวณหมู่ 9 ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ก็จากการสอบสวนผู้ต้องหาแก๊งลักรถจักรยานยนต์นะคะก็ให้การซักทอดว่านางสาวน้ำฝนนี่แหละค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองสุพรรณบุรีจึงได้ประสานงานกับพันตำรวจเอกพิพัฒน์พลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสวงหาเจ้าของพื้นที่พร้อมกับกำลังตำรวจสนที่กำลังกันเข้าตรวจค้นบ้านของนางสาวน้ำฝนทันทีค่ะ
ครับจากการตรวจค้นนะครับภายในบ้านของนางสาวน้ำฝนเองเจ้าหน้าที่นะไปพบกับอะไหล่รถจักรยานยนต์จำนวนมากพร้อมกับคู่มือการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับจำนวน 50 เล่มแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์อีกจำนวนมากนอกจากนี้ก็ยังพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยอีก 7 คันนะครับที่จอดอยู่ในบ้านแล้วก็รถยนต์โตโยต้ากระบะอีก 1 คันรถยนต์กระบะอีซูซุ 1 คันปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ 2 กระบอกในเบื้องต้นได้ไปสอบสวนนางสาวน้ำฝนก็ให้การนะครับว่าตนรับซื้อขายรถจักรยานยนต์พร้อมกับรับจำนำรถจักรยานยนต์เท่านั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางทั้งหมดไปทำการตรวจสอบ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีเพื่อที่จะทำการขยายผลสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ